เลยทุ่มครึ่งแล้วเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ยว่ากะ TA fuck เขา stream อยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมทรงใหม่ไม่ทรงใหม่อะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะมันเลยเป็นอย่างนี้เจอกันลินเอ้ยเฮ้ยว่ากะเล่น TA อะ ว่ากะเล่น TA ทำไงดี stream อยู่ด้วยนะว่ากะแงะ ไม่ได้ครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมมา ขอไป ตายแล้ว อุตส่าห์ stream มาแล้วอ่ะ นะผมขอไปดูว่ากะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่นะ